สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับเป็น EP เร่งด่วน EP พิเศษนะครับมาตามคำเรียกร้องนะครับก็ พอดีไม่ค่อยได้ของนะครับมีมาแค่นี้นะครับมีมาแบ่งปันแค่นี้ก็มีลูกค้าที่สั่งวัดขวางผมไว้ผมก็ ลงให้ดูนะครับ นะฮะลงให้ดูนะฮะ เชื่อว่า ถ้าพลาด2องค์นี้ไปเนี่ยก็ไม่มีแล้วผมก็ไม่รู้จะหาที่ไหนมาแล้วผมก็อ้อนวอนเฮียมาได้เพียงเท่านี้นะครับลังเก่าของผมที่ผมได้เคยไปขายไว้นะครับก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับเผื่อใครยังไม่รู้จักนะครับ 0835936287 นะครับเบอร์ผมไลน์ผมเบอร์นี้เบอร์เดียวกัน มีเก็บเงินปลายทางนะครับท่านสามารถแจ้ง ความประสงค์จะซื้อองค์ไหนเนี่ยบอกได้เลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับมีค่าบริการ 3% ของไปรษณีย์เขานะครับที่เขาเรียกเก็บนะครับไม่เกี่ยวกับผมเนาะ นะฮะเดี๋ยวก็มา ดูกันเลยมี 6-7 ชิ้นนะครับวันนี้นี่อันนี้ก็บ้านๆเลยนะครับบ้านๆเลย นะฮะ บ้านนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเข้าไปทีไรก็เสียเงินทุกทีนะครับเฮียก็เมตตาผมมาตลอดนะครับเฮียแกก็เป็น คนมีเงินเก่านะครับเป็นอดีตนะครับเป็นอดีตกำนันเก่านะครับของบ้านหัวดงจังหวัดพิจิตรนี่แหละฮะ เข้าไปทีไรก็ ไปอ้อนวอนได้ของมาแบ่งปัน FC นะครับผมก็ไม่ได้บวกมากมายอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นตะกรุดนะครับนะ1นิ้ว2นิ้ว3นิ้ว4นิ้วครึ่ง5นิ้วนะครับหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะครับเป็นตะกรุด3กษัตริย์นะครับหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะครับนี่ฮะแท้ดูง่ายนะครับตะกรุดหลวงพ่อเตียงเนี่ย เอกลักษณ์จะชัดเจนนะครับนี่เนี่ย รอยจานก็จะชัดเจนด้วยนะครับ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆ นี่เอ๊ะทำไม ส่องไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ คว่ำไปหน่อยนะครับคว่ำไปหน่อย นี่เห็นไหมฮะนี่ ไม่ว่าจะเป็นรอยมือเอกลักษณ์ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนี่ตะกรุดแบบนี้เนี่ยไม่มีที่ไหนมีหลวงพ่อเตียงเขารูปช้างนะครับสายอื่นเนี่ยเขาจะม้วนพร้อมกันนะครับแล้วก็ม้วนทีเดียวโอ้ นะฮะหลวงพ่อเตียงท่านม้วนทีละดอกนะครับทองแดงทองเหลืองตะกั่วนะครับนี่สาธุอย่าถือสาหาความนี่เดี๋ยวผมจะขี้ให้ดูว่าหลวงพ่อเตียงจริงหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ อันนี้เพิ่งขี้เลยนะครับนี่ไม่มีรอยที่ผมขี้นะเนี่ยฮะ นี่ฮะ เปิดมาแค่นี้รู้เลยครับนี่ฮะจีตีตารางนะครับนี่ฮะตีตารางมีน้ำเต้าแบบนี้สายเดียวคือสายจังหวัดพิจิตรนะครับนี่หมุนแค่นี้พอนะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะมีรอยตีตารางมีจานน้ำเต้าชัดเจนที่สุดแล้วนะครับสายพิจิตรนะฮะ สายพิจิตรไม่ทำให้ผิดหวังนะครับไม่ทำให้ผิดหวัง เนาะนี่นะฮะนี่ ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นตะกั่วอ่อนเป็นตะกั่วทุบนะครับไม่ใช่ตะกั่วแผ่น นะครับเป็นตะกั่ว ไม่ใช่ตะกั่วแผ่นนะครับนี่ มาตรฐานสากลนะครับออกบัตรได้นะครับออกบัตรได้นะครับที่ไหน ดูเก๊นะครับมารับเงินจากผมได้เลยนะครับผมเพิ่มให้ นะฮะ อีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่ก็มีคนสั่งผมหลวงพ่อปู่ภูวัดท่าล่อนะครับปี15นะครับก็เป็นพระที่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับเมตตามาปลุกเสกเป็นเจ้าประธานพิธีปลุกเสกนะครับนี่วิธีดูนะฮะนี่เหรียญมีรอยหยักอย่างนี้เนี่ยหูนะฮะเนี่ยนะฮะนี่หนึ่งหูมีรอยอย่างนี้เนี่ยมีรอยเล็บจิกอย่างเงี้ยแท้เลยนะครับจริงๆก็มีแท้หมดแหละครับเพียงแต่มีหลายบล็อกนะครับมีบล็อกเสริมนะครับบล็อกเสริมเนี่ยหลังจะป้านๆหลังจะเล็กๆนะฮะเหรียญเนี่ยจะ ไม่มีรอยจิกนะครับนี่นะฮะปี1516นะครับพิธีเนี่ยฮะไม่แพ้วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรเลยนะครับพิธีใหญ่นะครับหลวงพ่อทบ หลวงปู่โต๊ะนะฮะ เจ้าคุณนอหลวงพ่อเงินดอนยายหอมหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะฮะมาหมดนะครับมาหมดเลยนะครับนี่เกจิเก่งๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแวววัดคลองคูนะครับเป็นเหรียญดำรุ่นแรกนะครับดูสภาพนะครับนี่เจ้าของใส่ห่วงมาเดิมๆเลยนะครับอันนี้เดิมๆนะครับนี่สภาพก็ดูง่ายนะครับดูง่ายมากนะครับ ไม่ต้องอะไรเลยดูง่ายมากนะครับนี่ ดูในตานะครับดูในตา นี่ในตาลึกๆแบบนี้เนี่ย แท้เลยนะครับในตาลึกๆนี้แท้เลยนะ นี่นะฮะนี่ฮะนี่แสงไฟโคมไฟส่องหน่อยนะครับแล้วหู นี่หูเหรียญมีควันๆแบบนี้แท้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่หูเหรียญมีลักษณะแกะบล็อกอย่างนี้แท้นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อแวววัดคลองคูรุ่นแรกนะครับเหรียญดำหายากนะครับ แม่นี่ เสียดายมากเสียดายเจ้าของเนี่ยหักเลยนะครับเนี่ยไม่ได้ตัดด้วยเหมือนเอาครีมหนีบแล้วก็หักเลยนะครับเนี่ยดูรอยหัก นะฮะ โอ้โหผมเสียดายมากเลยอันนี้ผมเสียดายจริงนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ ดู ผมเสียดาย ไฟเหมือนจะไฟจะมีปัญหา มา นี่เห็นไหมฮะนี่โอ้โหดูดิ นี่เขาเอาครีมหนีบและหักเลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นจอบใหญ่วัดห้วยเขนนะครับสมัยก่อนเนี่ย เวลาคนใช้พระจะห้อยพระนะครับจะห้อยพระเนี่ยจะเลี่ยมทองแต่ละองค์เนี่ยเขาจะทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อ ให้ราคาเนี่ยถูกที่สุด ให้ราคาทองถูกที่สุดบางคนมีพระสมเด็จถึงก็ฝนกันเลยฝนเพื่อให้เข้ากรอบทองได้เพราะว่าทองสมัยก่อนเนี่ยไม่มีการจะสั่งทำ ตาม ลักษณะพระนะครับเทียบได้อย่างเดียวเทียบขนาดใกล้เคียงก็ใส่ได้ ถ้าอันไหนใหญ่เกินไปก็ต้องตัดหู บางทีก็ตะไบนะครับบางองค์นี่จะเห็นเลยตะไบเข้ามานี่เลยนะครับนี่ตะไบเข้ามานี่เลยเพราะว่าใส่กรอบไม่ได้นี่เขาจะตะไบเข้ามานี่เลยบางองค์เนี่ยแต่งเฉพาะเนี่ยฮะเอารอบนอกออกไปหมดเลยเหลือแต่องค์พระ นะฮะนี่ก็เป็นสาเหตุที่แบบเขาเรียกว่า เข้ากรอบไม่ได้นะครับเข้ากรอบไม่ได้ นี่เห็นไหมฮะ นี่องค์นี้ก็เป็นวัดห้วยเขนมาตรฐานสากลนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ดูง่ายองค์นี้ดูง่ายนะครับดูง่ายเลยนะฮะนี่เล่นง่ายๆต้องแบบนี้นะครับถึงจะไม่มีหูแต่ว่าพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับนี่สภาพผ่านการใช้มาบ้างเล็กน้อยจริงๆผ่านการใช้มาตั้งแต่ยังมีหูเนาะเนี่ยพอชาวบ้าน เอาไปเลี่ยมทองก็ตัดหูนะครับตัดหูเพื่อให้ใส่ทองได้ก็เป็นทองโบราณมานะครับเป็นทองโบราณมาเปิด นะฮะเปิดหน้านะครับเปิดหน้าเปิดหลังนะฮะรอยใช้มานะครับคราบเขียวๆผมก็ไม่ได้ล้างเลยนะครับเอาไว้เหมือนเดิมนะฮะนี่ พระสึกต้องสึกด้านข้างด้วยนะครับพระสึกเนี่ยต้องมีนะฮะมีรอยด้านข้างด้วยนะครับนี่สึกต้องสึกมนอย่างนี้นะครับนี่สึกต้องสึกมนแล้วก็ เวลาดูพระสึกเนี่ยจะต้องมี ตามุ้งนะครับพระสึกจะต้องเห็นตามุ้ง นะครับพระสึกต้องเห็นตามุ้งไม่ใช่สึกอย่างเดียวนะครับจะต้องเห็นตามุ้งด้วยนะครับพระสึกที่ไม่มีตามุ้งเนี่ยก็คือพระเก๊ที่ฝนนะครับฝนจะไม่เห็นตามุ้งนะครับนี่ นะครับนี่สำหรับใครที่อยากใช้เนี่ยก็องค์นี้ก็จบนะครับเอาไว้ใช้นะครับราคาไม่แพงด้วยถ้ามีหูเนี่ยโห เพิ่มมาอีก 4-5 พันเลยนะครับเนี่ยราคาแต่พอไม่มีหูปุ๊บก็เอาตามสภาพตามราคาตาม ความเป็นจริงนะครับนี่ ง่ายๆเลยนะครับเบสิกพระหล่อโบราณง่ายๆหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนปี2456นะครับใช้ได้เลยนะฮะนี่นะฮะ นี่ มาถึงองค์ที่รอคอยนะครับนี่สำหรับลูกค้า ที่ชอบ2แบบ2สไตล์จริงๆองค์พระเท่ากันแหละฮะแต่ฐานองค์นี้จะใหญ่จะหนาหน่อยนะครับจะหนาหน่อยนะครับนี่ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มนะครับพิมพ์แปะยิ้มนะครับหลวงพ่อเงินแปะยิ้มวัดขวางนะครับของกุวัดขวางนะครับ ลงกุกับไม่ลงกุนะครับลงกุกับไม่ลงกุนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูองค์ที่ไม่ลงกุก่อนนะครับเนื้อหาก็จะเบสิกพระแท้ทั่วไปเลยนะครับก็คือพระไม่มีคราบดำไม่มีคราบกุนั่นเองนะครับแจกนะครับนี่ฮะไม่มีคราบดำไม่มีคราบกุนะครับนี่ ไม่มีคราบดำไม่มีคราบกุนะครับ นี่ นี่ไม่มีคราบดำไม่มีคราบกุนะครับ นี่นะฮะนี่นะฮะนี่ดูน้ำทองสมัยนั้นจริงๆเนื้อเดียวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานวัดห้วยเขนนะครับเนื้อเดียวกันนะครับพระหลักล้านนะครับวัดบางคลานนะฮะเนี่ยวัดขวางเนื้อเดียวกันพระที่ทันหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับนี่ฮะดูรอยบ่อนะครับดูรอยบ่อรอยบุ๋มนะครับดูรอยยุบของเศษโลหะนะครับรอยยุบของความร้อนมีหมดนะครับนี่ ดูตรงนี้เลยดูคราบแดงเห็นไหมฮะ นี่ฮะดูคราบแดงๆนี่ฮะ จบใครดูไม่เป็นก็ดูคลิปไปนะฮะดูเป็นหมดนะครับผมเชื่อว่าดูเป็นหมดทุกคน นะครับนี่ คราบแดงๆเนี่ยดูเป็นหมดนะครับนี่องค์นี้ก็ต่อโค้ดชัดเจนนะครับต่อโค้ดชัดเจน นะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับ นี่ ฮะนี่ต่อโค้ดเต็มๆนะโหนี้จริงๆเนี่ยแต่ต่อโค้ดไม่ค่อยเต็มนะครับแต่องค์นี้เนี่ยต่อโค้ดเต็มมากเลยเพราะว่าองค์นี้เนี่ยแต่งตูดได้เรียบเสมอโค้ดเลยตอกได้ละเอียดชัดเจนตอกเต็มด้วยนะครับ นี่ฮะนี่ตะไบต้องเป็นเบอร์นี้นะครับตะไบเบอร์เดียวกับจอบเล็กจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะตะไบเบอร์หยาบนะครับนี่ สาแดงสาเหลืองเนี่ยต้องชัดเจนแบบนี้นะครับนี่สาเดียวกับหลวงพ่อเงินบางคลานเลยนะสาเดียวกันนะครับเป็นช่างหล่อ สไตล์เดียวกันนะครับเนื้อเดียวกันนะครับเนื้อต้องออกสาแดงสาเหลืองนะฮะตรงนี้ก็ดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับถึงได้ชื่อว่าแปะยิ้มนะครับนี่นานๆจะมีพระแท้มาตรฐานมาให้ดูกันนะครับ นี่ดูง่ายนะครับดูง่ายชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับมีมาแบ่ง2องค์นะครับองค์นี้ลงกุ คือ ไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างเลยปกติเขาจะเอาแปรงทองเหลืองขัดนะครับเนี่ยเพื่อขัด เพื่อให้คราบดินออกและเพื่อให้แปรงทองเหลืองเนี่ยเห็นคราบข้างในนะครับเห็นคราบข้างในขององค์พระแต่องค์นี้ไม่ต้องเลยครับเดิมๆเลยมายังไงไปอย่างนั้นนะครับใครที่ชอบความสวยก็เอาไปล้างเนี่ยฮะ นี่เอาไปล้างเอาไปล้างคราบดินออกนะครับคราบดินเนี่ยล้างไม่ยากนะครับ ใช้ผงชูรสเลย กับน้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับล้างได้เลยนะครับล้างได้เลยนะฮะ นี่พระผิวจะไม่เสียตรงนี้ก็ต่อโค้ดชัดเจนนะครับนี่ต่อโค้ดชัดเจนนะนี่เห็นไหมฮะต่อโค้ดชัดเจน นี่มีช่อเดิมๆชัดเจนมากนะครับมีช่อเดิมๆด้วยนะครับเห็นไหมมีช่อนะฮะต่อโค้ดนี่องค์นี้ก็ต่อโค้ดไม่เต็มเพราะว่าผิวไม่เรียบเหมือนองค์เมื่อสักครู่นี้นะครับแต่เป็นพระที่แท้มาตรฐานสากลดูง่ายนะครับ ใครที่สั่งไว้เนี่ยองค์นี้ไม่ผิดหวังนะครับซื้อได้เลยนะครับซื้อได้เลยเอาไปใช้ไม่อายใครนะครับ เอาไปเลี่ยมทองได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ มีมาแบ่งพี่ๆ FC ก็เพียงเท่านี้นะครับใน EP ถัดไปมีอะไรก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเป็นพระแท้มาตรฐานสากลนะครับที่เก็บได้ขายได้นะครับใช้ได้นะครับไม่เป็นภาระลูกหลานวันนี้นะสักเหล็กก็ ขอตัวนะครับ จะ นะฮะขอตัวไปทำธุระปะปั๊มนะครับ มีมาแบ่งกันเพียงเท่านี้มีมุมอะไรอยากได้อะไรทักทายกันเข้ามานะครับ 0835936287 ไม่กล้าโอนก็เก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทาง 1,000 บาทเนี่ยจะเสียค่าส่ง 30 บาทของไปรษณีย์ที่ไปรษณีย์เรียกเก็บนะครับ ถ้าโอนเงินเลยนะครับ ไม่เสียนะครับ ไม่มีค่าส่งผมส่งฟรีนะครับ วันนี้ก็กราบขอขอบคุณสวัสดีทุกท่านครับ นะฮะ